เปิดเพื่อสื่อสารให้ผู้เรียนมีทาง ให้มีการเกิดการเรียนรู้ การครองเงินการตั้งราคาสินค้าการคิดเรื่องของนะคะที่ขายนะคะแล้วก็เป็น ราคาสองเป็นนะคะจีนโบราณนะคะแล้วก็ ของเราว่าการขายนะคะนักเรียนเตรียมได้เลยนะลูกนะคะเตรียมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจำหน่ายสินค้าแล้วนะคะเราจะเริ่มเดินตลาดแล้วนะคะ แล้วก็เรามีน้ำยานะคะน้ำยาพอเพียงนะคะของ
วันนี้เขาจัดกิจกรรมอะไรครับที่โรงเรียน
ตลาดนัด น้ำยาพอเพียงแล้วก็ จัดกิจกรรมตลาดนัดพอเพียงค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
แล้ววันนี้ขายอะไรบ้างครับลูก
วันนี้ขายขนม
วันนี้ลูกขายอะไรครับ
ชุดสัตว์เลี้ยงชุดสัตว์นะ ตรงนี้ก็เป็นรถกับเครื่องมือนะครับ
โอ้โห ลูกหม้อ ลูกหม้อไปให้บอลหวาน บันอยู่คนเดียว โอ้
เยี่ยมมากเลยวันนี้เด็กๆชอบเลยจัดบ่อยๆจัดบ่อยๆ
เอาตายแล้ว
โอ้เก่งนี่ต่อไปได้เป็นแม่ค้าเลย ขายอะไรเอ่ย ตำรวจเจ้า
น้องสาว น้องสาวค่ะเรียนที่นี่
อ๋อน้องสาวบอกใช่ไหมเป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้ สนุกมากเลยใช่ไหมอย่า ขายอะไรครับ
คนขายไม่พอนานนะ
ก็หายได้นะคะร้อนๆต้องไอเต็มจ้า
ไหนอ่ะ
ขายเลย
บัวลอยเบญจรงค์
โอ้
สนุกค่ะมาซื้อไอติมมาซื้อขนมโค เชิญเลยค่ะเชิญเลย อร่อย ไหนสดใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ
ถือไปดีกว่านะคะถือไปก่อน ไอติมตัดก็มีนะคะไอติมตัดนะคะไอติมโบราณ อันนี้สินค้ามีเยอะเลย